เธอไม่ต้องห่วงนะ เอวารักษาตัวอาการดีขึ้นเมื่อไหร่ ก็ต้องเข้าไปรับโทษทันที
ทุกอย่างชัดเจนแล้วล่ะค่ะ ว่าเกิดอะไรขึ้นกับพี่ชายฉัน อีกอย่าง เอวาก็ไม่ได้ตั้งใจทำให้พี่ชายฉันต้องตาย
ยังไงฉันขอโทษเธอสองคนแทนเอวากับยายดาวด้วย กับเรื่องทั้งหมดที่เกิดขึ้น ขอให้อโหสิกรรมต่อกันแล้วกันนะ
ฉันไม่ติดใจอะไรกับดาวแล้วล่ะค่ะ ฉันเองต่างหาก ที่ต้องขออโหสิกรรมจากดาว ในสิ่งที่ฉันเคยทำกับดาวไว้ ความแค้นในใจ มันทำลายชีวิตของเราสองคนมามากพอแล้วค่ะ
ฉันเองก็ไม่คิดโกรธเอวาอีกแล้วล่ะค่ะ ถ้าเป็นไปได้เนี่ย ฉันก็อยากให้เอวารับโทษให้น้อยที่สุด เท่าที่ศาลท่านจะเมตตา
ขอบคุณเธอทั้งสองคนมากเลยนะ รับไว้สิ
อะไรเหรอคะ
ยายดาวทำพินัยกรรมเอาไว้ ถ้าตัวเองเป็นอะไรไป เขาขอยกบ้านคืนให้กับเธอ ถึงบ้านมันจะไฟไหม้ไปแล้ว เธอก็คงยินดีจะรับไว้ใช่ไหม
ยังไงบ้านหลังนี้มันก็เป็นของฉันอยู่แล้วค่ะ แล้วดาวก็รักษาสัญญาที่เคยให้ไว้กับฉัน ฉันต้องรับไว้อยู่แล้วล่ะค่ะ
แต่ตอนนี้ศพยายดาวก็ยังหาไม่เจอ ฉันก็คงทำอะไรไม่ได้มากนะ
ยังไงเรื่องทรัพย์สินของดาวไม่ต้องห่วงนะคะ เดี๋ยวฉันให้ทนายจัดการให้ค่ะ
ขอบคุณมากนะพัด
เราไปกันเถอะค่ะคุณพัด
ขอบคุณนะคะน้าดาว ที่เอาตุ๊กตามาให้หนู